เฮ้ย เงินใครวะแล้วทำไมมาอยู่ตรงเนี้ย
กะแล้วว่าต้องเป็นแกไอ้การขาวนี่แหละ ฉันทำให้แกนี่มันไหนไม่รอดแน่ เฮ้ยใครว่าโทรมาตอนนี้ สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมวันนี้ดูอารมณ์ดีจังวะ แปลกๆว่ะ ปกติเนี่ยเห็นงานเป็นลมเห็นไอ้นั่นละสู้ตายนะมึงเนี่ย
ก็วันนี้มันโชคดีไงไม่ให้ลมณ์ดีได้ไงรถคันนี้ซ่อมง่ายลื่นไหลไม่มีปัญหาสักอย่างนี่ก็ใกล้เสร็จแล้ว
อ๋อ
เออแล้ว ว่างมากเหรอมีเวลามาเซลใช่ไหมไม่ซ่อมรถไง
ว่าจะไปทำธุระว่ะพอดีวันนี้ถูกหวยว่าจะไปขึ้นเงินซะหน่อย
จริงปะเนี่ย ซื้อตัวไหนไม่บอกเลยนะ
อุ้ยก็ไม่คิดว่าจะถูกนี่หว่าซื้อไปงั้นๆน่ะแต่มันฟุกไง เอ้ยเดี๋ยวฉันรีบไปธนาคารแล้วเดี๋ยวมันปิดว่าจะไปแวะกินข้าวร้านเจนกด้วยเนี่ย
โอเค เอ้ยแล้วบอกเสี่ยยังจะลา
เฮ้ยยังอ่ะ ฝากบอกด้วยนะเว้ยไปแล้ว
เอ้าไอเสือ โอ้ย
ไอ้การ
ครับเสี่ย
มันนี่เลย
เฮ้ย อะไรเนี่ยเสี่ยมีอะไรครับ
เงินฉันอยู่ไหน
เงิน
เงินฉันที่อยู่ใต้กระโปรงรถคันนี้
เอ้านั่นเงินเสี่ยเหรอครับ
เออ แล้วฉันก็จะแกเข้าคุกด้วย แกขโมยของฉันมากี่รอบแล้ว
เฮ้ยอะไรผมไม่ได้ขโมยครับเสี่ย
พูดมาได้ไม่กระดากปากเลยหรือไง
เดี๋ยวเสี่ยใจเย็นก่อนนะครับคือผมว่าเสี่ยมันเข้าใจผมผิดนะ
ไม่เข้าใจผิดอะไรทั้งนั้นแหละเอาเงินฉันขึ้นมาแล้วไปโรงพักด้วยกัน
เฮ้ยเสี่ย
ไม่ต้องไปหรอกค่ะเสี่ย การเขาไม่ได้เอาเงินเสี่ยไปหรอกค่ะ
คุณไอซี่
เสี่ย ฉันเห็นว่าใครเป็นคนเอาถุงดำใบนั้นไป